กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องน้องอาเนยเนาะ มื้อนี้แม่น้องอาเนยกะสิมาตอนยาให้แม่จื้นพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมนำกันว่าแนวใดวิธีตอนยา มาดูกันเลยพี่น้อง <coughs> ตอนยานี่เด้นี่ ยอดมันขึ้นมานี่มันได้หลายใบแล้วเนาะ เฮากะเด็ดยอดมันเลยนี่ แบบว่าท่านบ่ตอนนี่เนาะ กะสิเมาได้บาด ผู้เพิ่นเคี้ยวผู้หมากแล้วเพิ่นสิเมาเนาะ แบบว่ายานี่ยาเมาพี่น้องเอ้ย ท่านบ่ตอนนี่เมาแฮงที่สุด เมายาต้นเซ่พุ้นแหละท่านเมานี่ บ่ได้เมาธรรมดาเด้อ เซเป็นเซเลยแหละ นี่เนาะ อาเนยก็เลยมาตอนให้เพิ่นเนาะ ตอนยา ต้นเพิ่นตอนแล้วเด้ เพิ่นก็ฮอยเด็ดนะตอนแล้ว นี่ก็คือสวนคอกงัวเก่า คอกงัวเก่าพ่อใหญ่จ่อยแหละพี่น้อง ที่เอามาไว้เนาะ นา เอิ้นนาเหนืออันนี้ นาโคกหั้นเด้ จักตอนละบ่ลืมได้ เฮาก็เด็ดไปแล้วเนาะ เพราะว่าอันมีฮอยเก่านำที่เพิ่นมาตะกี้เพิ่นตอนบ่จักเลยนั่นใด เลยก็ตอนให้เพิ่น นี่ก็เป็นวิธีตอนยาเด้อพี่น้องเด้อ ยาเมาปลูกแบบพวกอันเคี่ยวหมากยังฮะเด้ ท่านห้ามบ่ตอนไปเคี่ยวมันก็สิเมาเนาะพี่น้อง ต้องตอนออกตอนออกมัน ตอนยอดออกมันโป่งใหม่มันก็สิบ่เมาปานใดเนาะ ก็สิแซ่บแล้ววะ เสียงพ่ออาเนยตัดพื้น ตัดพื้นสิไปลงเตาหั่นนะพี่น้อง พี่น้องเดินอันนี้เนาะ ก็เป็นหน้าพญายจ่อยเลยพี่น้องเอ้ย หน้าพญายจ่อยแม่ใหญ่จื้อนั่นแหละ อันนี้เนาะ เพิ่นว่า ถ้าแม่นเฮาบ่ตัดเอาไม้ก็เพิ่นก็สิเบิกพี่น้องเอ้ย สิเบิกปลูกมันพี่น้องเอ้ย ปีนี้น่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกมันได้ ก็เลยแม่อาเนยกับพ่ออาเนยก็เลยว่ามาตัดพื้นเนาะ ตัดพื้นไว้ลงเตาถ่านไว้ดังเนาะ ยามฝนยามดำนาหั่นแหละพี่น้อง ถ้าแม่นว่าบ่ตัดก็สิเบิกถิ่มเนาะ ดุดถิ่ม เพิ่นว่าสิเฮ็ดปลูกมันพี่น้องเอ้ย ใครก็อยู่ซื่อๆเนาะ จักสิเฮ็ดสิหาหยัง ดินก็ปล่อยไว้ดินว่างเนาะ ก็สิตัดพื้นลงเตาซะ เดี๋ยวมากับพ่ออาเนยพี่น้องเอ้ย ตัดพื้นลงเตาถ่าน ไว้ดัง ไว้ดังไว้ขายได้พี่น้องเอ้ย มีคนซื้อก็ขายเนาะ แม่น อันนี้ก็จักลักแดนฮอดไสแม่เนยก็บ่ฮู้เนาะ ย่างขึ้นไปทางพุ้นแหละ ลักแดนก็ได้ อันนี้คือสิบ่แม่นลักแดนติ <coughs> ยามหาเห็ดปวกเห็ดละโงกก็มาแค่นี้แหละพี่น้อง พอเห็ดปวกหลายแถวนี้ เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดอันหลาย มีแต่ห้อยพ่อเนยมาตัดกับน้องตาลเนาะ แถวนี้แปนแหน่ แถวลุ่มเพิ่นก็บ่ได้เบิกแล้วพี่น้อง สิเบิกแต่แถวป่านี่แหละนี่ ปกติก็ถ้าแม่นบ่ตัดบ่เบิกกับพี่น้องเอ้ย ได้สิเป็นไฮ่เป็นนาเนาะ สิสาวไฮ่สาวนาก็ต้องตัดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นไฮ่เป็นนาไปว่า ลูกเต้าหลายคนเนาะ ต้องเอาเป็นไฮ่นาแน่ จะสิได้มาเฮ็ดนาเฮ็ดไฮ่เนาะพี่น้อง พี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
บายดีพี่น้อง กินข้าวกลางป่า
อาหารเมนูเฮาก็บ่มีหยังหลาย มีปลาหวานสองโตกับแจ่วบักกอก ห่อข้าวแล้วก็มะกล้วย มะกล้วยสี่หมากเนาะ <laughs> เพราะอันนี้เพิ่นหิวข้าวพี่น้อง กินข้าวป่าแซ่บๆ พี่น้อง เสียงเขาเจ้าตัดไม้อยู่หน้าเขาเจ้าพุ้นนะ ใครก็บ่ถือข้าวมาก็หิวเนาะ <coughs> แม่อาเนยก็ได้มากระทันเนาะ สิมากินส้ม เก็บเอาบ่ได้สั่น กินกับบักกล้วยก็แล้วดอกแม่อาเนยน่ะบ่ยาก เมื่อวานกินข้าวกับบักกล้วย เบิดกล้วยสามหมาก ก็สิกินกับหยังเนาะตอนเที่ยง นี่ก็พ่ออาเนยกินข้าวพี่น้องเอ้ย ตกน้ำนี่ หิวก็กิน เอ้า ล้มซั่นแหละ ล้มจะห่อข้าว <laughs> ปลาก็เหี่ย
ก่อนเด้อ
โอ้ ยังเอาให้ไผกินอันน่ะ
ไปเขา
โอ้ เอาให้แม่ทะเลาะกินนำบ่
ลาบลูก
<coughs> แม่น <coughs> เกือบโบกแม่อาเนย
ซอยไม้บ่
บ่จักนำเขา หน้าก็มีแต่ต้นไม้พี่น้องเอ้ย หก ก่อนสิสาวหน้านั่นแหละนี่ เพื่อสิได้สาวเนาะ ต้องตัดต้นไม้ออกก่อน เขาเจ้าตัดต้นหยังก็บ่ฮู้ หน้าเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านห้วยม่วงทางนั้นนะ แม่น้องอาเนยก็แต่ละมื้อก็นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมา หาพื้นลงเตาก็พออาเนย น้องตาลแก่เมื่อแล้วบางใดนี่แม่น้องอาเนยก็ค้นพื้นขึ้นซอยเพิ่นน้ำป่านี่แหละเนาะ ลงเตาลงถ่าน เป็นไงแซ่บบ่ แซ่บเลยกินข้าวป่านะ <laughs> ฮะ มะกล้วยคือบ่กิน บ่เป็นลิงละติ
คำหวาน
คำหวานอยู่ไส มีบ่ ไผบ่เอาคำหวาน ยังบ่สุกบ่จัก ดินดากหรือดินทรายพ่อเนย เบิ่ง คือดินทรายปนดินดากเนาะ ปนกัน ป้าด แดดแดดพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าแดดเด้อมัน ใครแต่อยู่นำฮ่มไม้นี่นะนี่ พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรนะ สิขออำลาพาจากพ่อลุงเพียงเท่านี้เด้อ ติดตามตอนต่อไป พ่อลุงเอ้ย ถ้าเบิ่งถ้าชมตอนต่อไปเนาะ สบายดี